ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการหาตำแหน่งกึ่งกลางห้องหรือว่ากึ่งกลางของจันทันใช้สกรูเกลียวปลายสว่านขนาดหนึ่งนิ้วในการยิงยึดหัวท้ายและระหว่างกลางอีกหนึ่งตัว หลังจากนั้นก็ทำการประกอบชุด connector เข้ากับชุดรางไฟ แล้วก็สอดสายเข้าไปในคอนตามด้วยท่อเฟกอ่อน เราก็ถึงจะทำการต่อสายไฟสายไฟที่เดินผ่านสวิตช์น้ำตาลเป็นลายฟ้าเป็น neutral เมื่อต่อสายเสร็จ ก็ใช้เทปพันสายพันสายเล็กน้อย แล้วก็ถึงจะทำการติดหลอดนีออนเข้ากับไปชุดราง หลอดนีออนก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ขนาด สิบแปด วัตต์ แล้วก็ฝาครอบด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ เมื่อปิดฝาครอบหัวท้ายเสร็จทีนี้ก็จะทำการทดสอบเปิดสวิตช์ดวงโคมไฟ ฝาครอบของชุดดวงโคมเขาก็จะลดแสงสว่างของดวงโคมไม่ให้แสงจ้าจนเกินไป เมื่อทำการติดตั้งเสร็จงานออกมาก็สวยงามเลยครับ